เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะ คุณลุงคุณป้านะครับที่ค้าขายของตามร้าน ตามตลาดนัดนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin นะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทอีก1เหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 เหรียญนี้นะครับจากสมัยก่อนที่ครูโด่งประกาศรับซื้ออยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะครับ ปัจจุบันนี้มีร้านใหญ่ๆรับซื้อไปนะครับอยู่ที่ 2,000 บาท พอครูโด่งเห็นแล้วก็โอ้โหเราก็อยากได้นะครับสำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญ10 บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็กนะครับ จะเป็นปีพุทธศักราช 2534 เหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2534 นะครับจำนวนการผลิต 1,380,650 เหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ 5 นะครับสำหรับเหรียญนี้แล้วก็เป็นปีลึกๆด้วย ครูโด่งบอกได้เลยนะครับเหรียญนี้ ผลิตมาเพียงแค่1 ล้านเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ 5 ที่เหรียญที่มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 2,000 บาทครูโด่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแบบนี้นะครับ เท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าเป็นเหรียญไส้แตกแต่เยอะกว่าของครูโด่งให้ชมนี่เยอะมากนะครับเป็นเหรียญไส้แตกเนี่ย แบบนี้เป็นเหรียญธรรมดานะครับเห็นไหมครับเนี่ย ส่วนนี้เป็นเหรียญไส้แตกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญไส้แตก ปี 2534 แต่ครูโด่งเห็นมีอยู่2เหรียญแล้วนะครับเท่าที่ครูโด่งเห็นเนี่ยมี2เหรียญ 2534 นะครับ ใครมีก็ลองดูนะครับก็ลองเสนอครูโด่งมาถ้าราคาไม่แรงแล้วก็สวยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย 2,000 บาทครูโด่งก็ให้นะครับ นี่คือข้อมูลแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องเหรียญปกติถามว่ามีราคาไหม มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับเหรียญผ่านใช้ปัจจุบันก็มีราคาเกินหน้าเหรียญ10 บาท ในกลุ่มนักสะสมก็เล่นกันอยู่ที่20 บาทบ้าง30 บาทบ้าง แล้วแต่สภาพ เพราะฉะนั้น ครูโด่งบอกได้เลยนะครับปี34มีราคาเกินหน้าเหรียญ ครูโด่งพูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมนะครับไม่ได้พูดในมุมมองของคนที่เป็นพ่อค้าเป็นเรื่องปกติครับเขาต้องการซื้อของถูกมาขายเพื่อเอากำไรก็เป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกับคนซื้อมอเตอร์ไซค์ มือสองมาทำเครื่องแล้วนำขายเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เหรียญแบบนี้นะครับปี 2534 แบบนี้ 2,000 บาทแบบธรรมดาก็มีราคานะครับ20 บาทถึง30 บาทแล้วแต่สภาพวันนี้มีข้อมูลสั้นๆนำมาชี้แจงให้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับใครมีปี34 31ครูโด่งรับซื้อปี34ปี41 42ครูโด่งรับซื้อนะครับนี่ถ้าเป็นไส้แตกแบบนี้ แล้วครูโด่งให้ราคาสูงด้วย วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ดูแลสุขภาพ เมื่อเราแข็งแรงเราก็สามารถที่จะมีแรงไปดูแลคนที่เรารักได้ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.